ข่าวสวัสดีสวัสดีเลยพบกันในวันนี้พบกันในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วครับโดนนะเราก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับปันลงนี่เออเฮ้ย เอ๊ะมาได้ไงวันเนี้ยเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยอย่าบอกว่าเคหลังมาน่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนอะที่ต้นโอ้ย เออโอ้ยยาก็คือทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าอยู่เราอยู่ในต้นไม้ครับวันนี้เรามาอยู่เหมือนในบล็อกเดียวครับแต่เรามาอยู่ในต้นไม้ต้นเดียวที่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะมีแค่ต้นไม้ต้นเดียวคนนะ เราก็ต้องหาวิธีเอารอดครับเพราะตอนเนี้ยเรามีแค่ต้นไม้ต้นเดียวนะครับทุกคนทำไม่ได้ อะไรไม่เหมือนกันนะ ออกไป เราต้องขุดไม้ก่อนเลยข้างล่างจะมีดินนะ ใช่ตอนนี้เรามีแค่ดินแค่อันเดียวออกไปไม่งั้นเราเราออกไม่ได้ เฮ้ย ออก ผมต้องฆ่าเขาเงินเหรอเออ โอ้ยอยา เอาล่ะไป ข้างล่างมันมีดินนะเรามีแค่ดินเนี่ยเราต้องปกป้องดินของเรานะไม่งั้นเนี่ยดินหายเอานะเรียบร้อยดินหายเลย โอ้ my god โอเคเราต้องการก็ต้องคราฟก่อนเลยชุบชุบชุบ โอ้ยออก ออกตายเฉยเลยเอาล่ะต้องการ เอ่อ ต้นหญ้าหาต้นหญ้า เอาล่ะชุบ เอาง่ายมีไม่ขุดดินใช่ไหมอย่าขุดดินเด็ดขาดดินเนี่ยสำคัญมากเลยคนนะเพราะเราไม่แค่อันเดียวนะเอาไว้ปลูกต้นไม้ใช่เอาไว้ปลูกต้นไม้ หวังว่ามันจะมีต้นไม้สักต้นหนึ่งตกลงมาคนนะ ดูว่ามันติดต้นอะไรตกมาก่อน อย่าขุด ถ้าขุดเนี่ยชีวิตเราจบตั้งแต่ตอนนี้เลยผมผม ปลูกปลูกปลูกมีที่ปลูกไหมอ่ะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยปลูกแล้วเย้ อุ้ย มันสึกวันนี้ต้นไม้งอกมาเลยวะเนี่ยเอาแหละ เราเราก็ต้องรอก่อนนะเราต้องรอมันแหละ ติ๊กอะโอ้โหมา เฮ้ยไม่ได้ โอเคผมได้มาแล้ว อะไรอะเขาโยนสติ๊กผม ว้าวเฮ้ยไม้ไม่ไม้ เฮ้ยเราได้ไม้มาเขาเขาเขามีแค่อันเดียวนี่หว่าผมนึกว่าเขาได้สองอัน วะ ผมนึกเขาได้สองอันฮะ โอเคไม่เป็นไรเรามีต้นนี้ก่อนนะเอาล่ะเราเราต้อง มาดูนะว่าจะมีคู่มืออ่าเข้าคู่มือนะเออมันก็จะมีสมุดนี่ใช่มันจะมีแบบ วีวีเอ่อ วีสอง พูดเหมือนบัฟฟุนเลยนะดาบ วี สอง อะไรสมุดสมุดเวอร์ชันสองนะ เอ่ออัปเกรดสองแล้วนะเรียกสมุดว่าวูชุดเอ่อสมุดอัปเกรดขั้นสองแล้วนะแล้วมันก็จะมีบล็อกไม้เขานะเป็นแผ่นๆแล้วก็มีที่ขุดเหล็กเพชรแล้วก็อะไรก็ไม่เหมือนกันที่ผมไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเต็มเลยมันจะไม่เหมือนกันนะนะอ่าการที่ อะไรเนี่ยก็จะดูด้วยโอเคดูดูอันโคตรเล็กเลย คือ ถ้าเขาเห็นอ่ะอันโคตรใหญ่แต่ผมว่าอันโคตรเล็กเลยนะบอกเลยว่าอันเล็กอ่ะ คือเล็กเล็กกว่าหัวเขาอ่ะจะขุดดินนะ เอาล่ะ หมอที่ว่ากันต่อลงนะคือถ้าเราต้องการโต๊ะ craft เนี่ยโต๊ะ craft แบบใหม่นะเราต้องใช้โต๊ะ craft อีก เนี่ยอันเนี้ยโต๊ะ craft เนี่ยเพื่อ เพื่ออะไรวะทำโต๊ะ craft ของนะใช่มันจะกลายเป็นโต๊ะ craft แล้วมันสามารถ craft ของหน่อยอย่างเช่นมัน craft ของไอ้นี่ของนะเอาไว้ที่ผมบอกอะเป็นไม้ไม้แผ่นของนะไม้แผ่นเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอาวุธได้เขานะเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเป็นลูกเป็นพิมพ์เอานะเออเป็นพิมพ์นะ พิมพ์เนี่ยเราต้องมีเอ่อเออโคก็ได้เออมีโคหรือหรือเหล็กก็ไม่ใช่เหล็กนี่หว่าเป็นหินนะคนนะ ไอ้เราก็จะมาพิมพ์เออเป็นเป็นอุปกรณ์ที่คนพิมพ์นะ เอาล่ะแล้วก็จะเป็นเหล็กนะเหมือนแบบมันคุณขุดเยอะเกินนะนะคือคือมันจะใกล้พังแล้วแหละคนก็ เออแนวนะเอาไปต่อนะต่อมันรวมร่างอะนะมันหลอมันแหละมันดีขึ้นและนี่สองอันไม่รู้เหมือนกันมันจะดีขึ้นเหรอ อ่าเอาไป ต่อไปก็เป็นดาบนะเอออุ้ยดาบดาบมันก็จะอุ้ยดาบอะไรวะนั่นน่ะโคตรยาว อาจจะ damage กันแรงอ่าไอตรงด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นแร่คนที่คนเห็นนั่นแหละนะฮะ อันต่อไปก็เป็นการตีบวกกันนะตีบวกเพชรอ๋อโอเคอะไรเนี่ยอุ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยของไม่ตกเลยไงวะนั่น เออ ของไม่ตก ของตกผมจะฆ่าเข้าร้อยรอบนึงนะ อ๋อเฉยเลยเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นเอง เฮ้ยก็ปวดหนุ่มเอือตายเลย อย่าอย่ามาปวดตรงนี้ ตรงนี้ โอเคตอนนี้ไม้เรายังไม่โตเลยนะความหวังเราคือแค่ไม้ตอนนี้กับไม้อีกอันหนึ่งนะใช่ เราก็จะมีต้นไม้อยู่แล้ว แค่อย่าไปเตะต้องมันก็พอกันนะ เออเราเราเราจะ มาดูกันต่อนะอันนี้ยังรู้ไม่เสร็จเลยมาถึงต้นดาบแล้วใช่ นะเนี่ยคือแร่มันจะว่ามีอะไรใหม่ๆตีมาเลยนะคนนะอันนี้ก็เป็น enchant ใช่ไหมนะ enchant ก็ตีแร่อะไรนะนะ ส่วนนี้ก็อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นบล็อกแล้ววะนั่นอ่ะแล้วก็มันจะเป็นเอ่ออะไรวะผงไม่ใช่อ่ะ ดินปืนเหรอแล้วก็ ไฟมารวมกันมันก็จะกลายเป็น แร่อะไรวะนั่นอ่ะเฮ้ยแร่นี่นี่ไอแร่ที่หายากๆคนนะ มันก็เอามารวมกันมันก็จะเป็นอ๋อ ไม่ใช่เหรอหรือเป็นแร่วะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โอเคจบแล้วคนนะ เราไปดูต่อไปดีกว่า เอออุ้ยมันอุ้ยดวงจันทร์ก็สวยเหมือนกัน อุ้ยมันดวงจันทร์เป็นสองอันแล้ววะน่ะอ๋อนี่ดวงอาทิตย์นะ อ๋อ ปกติหมดเอ่อตอนที่เราเล่นทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นดวงอาทิตย์นะ เออผมก็เคยสังเกตด้วยว่าดวงอาทิตย์มันเป็นสองอันไม่ใช่ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นะ <laughs> ตอนเล่นต่อไปเราก็จะไม่เห็นดวงอาทิตย์นะนะแต่มันก็ขึ้นมาเองนะเอาล่ะเรามาดูกันต่อเลย เฮ้ยมาดูดูมาช่วยอ่านภาษาอังกฤษให้ผมหน่อยไหม อันนี้ก็ไม่เก่งอะไรภาษาอังกฤษนะเอา เอาขอโทษขอโทษ โอ้ยมีหน้าโคตรเยอะอ่ะขอถ่ายผมขอโทษด้วยนะ เอาล่ะเออเหมือนจะต้องการเอ่อตู้ค้าสองอันเอาไว้ค้าแปลงบนมันจะเป็นบันไดก่อนนะ อ๋อบันได แล้วก็หนังวัวสองอันก็กระจกเอาไว้คราบอะไรมัวส่วนก็เหมือนกันนี่ก็มีแค่นี้ก่อนนะจบแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะผมได้ปอดลงนะ มันเป็นภาษามันเป็นประเทศแต่ประเทศมันจะเอาประเทศไทยแล้วก่อนนะแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย อะไรนี้ อ่า เออคือประเทศไทยอีกแล้วอ่ะเอาก็เอาไทยแลนด์นะไทยแลนด์ อะไรวะเนี่ย อุ้ยตัวอะไรวะนะคนน่ากลัวเลยดูหน้าดิมี Enderman เอ้ยเอ้ยสไปเดอร์แมนกับเอออะไรวะเอ่อไอรอนแมนแล้วนี่อะไร The Flash อู้ว้าวมีถังน้ำดำด้วย ไม่ achievement เหรอ achievement เหรอทุกคนอ๋อมันจะเป็น achievement แล้วนะเอาล่ะเราพูดมากแล้วนะพูดมากมาเกินแล้วเราพูดมากมาพอแล้วเราต้องมา craft ของกันหน่อยนะไม่ craft เนี่ยเราต้อง craft ของมันเรื่องปกติกันนะเอาล่ะเรามา craft ของ ไอ้ลูกไก่ นี่อย่าทำให้น่ากลัวอย่างนั้นสิ ความจริงอ่ะ ผมน่าจะต้องทำแบบนี้มากกว่านะเหมือนเป็น slab อะคนนะดูดิหนึ่งอันเนี่ย craft ได้หกอันอ่ะ ดูดิไม่ มันจะขุดได้ไหมเอาคน เออ แต่ทวงนี่ <laughs> ทวงไม้คืน ขอลองขุด เขาขุดเรื่องของเขาอะคนนะเขาขุดอากาศเหรอ เอาล่ะเรามีความหวังคือขอให้ฝนตกแล้วกันนะ อ๋อฝนตกอาจจะเป็นทางนี้ที่ต้นไม้อาจจะโตเร็วขึ้นนะ เราต้องปกป้องเลยปกป้องสยินเลยแบบสุดสุดชีวิตเลยนะนะต้นไม้ตอนนี้จะเป็นเอ่ออะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ อะไรอุ้ยคาบได้ด้วย เรา ขอโทษขอโทษ ผมตีเข้านะ อันนี้ก็เป็นสมุดเอ่ออะไรวะเนี่ย เอาเป็นสมุดในการ เอ่อใช่ไหมมั้ง ฝนตกเฮ้ยฝนตก ไม่ไรเลยฝนตก ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะเพราะว่า ฝนฝนฝนตกไม่มีอะไรบ้างเลยเหรอกินน้ำได้ไหมขอกินน้ำหนึ่งไม่มีน้ำเลยนะชีวิตนี้ผมไม่เคยกินน้ำมาก่อน <laughs> อย่าเยียบ ตอนนี้เราทำได้ไม่ได้เรามีแค่ไม้เก้าอันแล้วก็สติ๊กอันเดียวสร้างดาบไปหนึ่งอันอ่ะมันคงไม่มีมอนนะ มันก็จะเป็นสายโกนนะเนี่ยของนะไม่น่าพาเขามาเลยพาราจริงๆแล้วก็วู้มีอาวุธด้วยเฮ้ยอาวุธแล้ววะเนี่ยเบคโฮเหรอเบคโฮ เบคโฮ โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยอู้อะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเครื่องบอกเครื่องคนนั้นเป็นเป็นเครื่องพิมพ์นะเอาไว้พิมพ์ พิมพ์เอกสารไปคนนะ <laughs> พิมพ์เอกสารเอาปุ่มอ่ะโอ้นึกไปแล้ววะเนี่ย โว้ มันเป็นอะไรนี่คืออะไรอ่ะคน มันคืออะไรวะเนี่ย อุปกรณ์คือ เยอะมหาศาลอ่ะเออผมบอกไม่ถูกเลย อู้มีปืนด้วยปืนว้าว มีปืนผมยิงเอคนที่ชอบโกงเป็นคนแรกเลยนะอุ้ยชื่อว่าชุดเกราะก็เยอะเหมือนกันนะคุณนะ <laughs> ชุดเกราะเยอะแล้วแต่มีเราไม่มีเนื้อคนนะอ๋อนี่ไงเนื้ออ๋อเมื่อกี้เห็นอะไรวะนะ อ๋อมีการคราฟสัตว์ด้วย โว้เราพัฒนาเกินจนเราสามารถคราฟสิ่งมีชีวิตได้แล้วมันเราเราเก่งเกินอ่ะคราฟงูได้ด้วย เอออะไรวะเนี่ยไปดีกว่าไหม ต่อยกันบ้าง อย่านะอุ้ย เออ นี่ รู้ว่าเฮ้ยคนผมเจอบักพักบักอะไรวะนะรู้สึกมันย่อเร็วขึ้น เขาทำอะไรของเขาวะน่ะนั่งริมชายหาดเล่นไงวะนะ แต่ที่ชายหาดนี่หว่าเออ ใช่เป็ดทั้งก้อนเลยโคตรรวยอะ โคตรรวยเลยคนนะอ๋อมีอะไรบ้างเนี่ยว้าวมี monster ด้วยนะเฮ้ยมีคาถาเวทมนต์ผมสามารถไล่เวทมนต์ได้ใช่ไหมคนแบบเวทมนต์อะไรหลายอย่างเลยนะมนต์ไฟอย่าง <laughs> เวทมนต์ทำกับข้าว นี่อะไรวะเนี่ย pickaxe ฮะ มันคาบอะไรวะเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยมันเป็นสีแดง เหมือนมันมันจะมันเป็น bug ก็เปล่าวะนะเออมองไม่เห็นเลยเป็นหญ้านะ มีหญ้าด้วยโอ้ไม่ใช่บนมิว ว้าว เอออะไรวะไอ้ที่มันเพิ่มการเจริญโตของมันนะ อุ้ยโครงกระดูก ต้องใช้เศษกระดูกประมาณกี่อันนะวันนี้ เฮ้ยเอาแต่สกอร์ใช่ไหมอ่ะเออสกอร์นะ คุณ skeleton อยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่มีหรอ มี golem เนี่ย golem และอ่า skeleton ผมไปไหนวะนะ ผมซ่อนเลย skeleton เขาไปหายไปไหน มี slime ด้วย เออตอนนี้ เออมันมืดมากมันไม่เช้าเรียกทีวันเนี่ยฝนก็ตกแล้วนะก็ไม่โต โตก็คือลูกพ่อเอ้ย โอ้ย ทุกคนอยากให้ผมฆ่าเขาแบบพันล้านรอบไปก่อนนะเขาชอบกวนผม ผมตายเป็นรอบที่กี่ไหมฮะ ตายซะเหมือนเขาอยากให้ผมกดตัวแบบอยากให้ผมตีอ่ะ เออเหมือนเขาอยากให้ผมตีอ่ะ เดี๋ยวเขาเกิดพวกผมรีบตีเลยแล้วนะ อีกแล้วอ่ะไม่เอาดีกว่า ไม่มีคนแชร์ด้วยให้ผมเห็นนะนะ เฮ้ย ผมอยู่ตรงกลางครับตีผมไม่โดนหรอก มาดิ อุ้ยอะไรครับนั่นเหรอ เป็นการตายที่อนาถมากนะกระโดดตายโดยที่ไม่มีเหตุผลเลย อุ้ยมีกุญแจด้วยเอาไว้ล็อกบ้านนี่วะ อีกแล้วอ่ะ อีกแล้วเนี่ยผมนะ โอ้ย โดดอีกแล้วผมก็โดดอีกแล้วนะเอาล่ะผมขอขุดอันนี้ก่อนนะผมนะ ตอนนี้เราแทบทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ยชื่อเนี่ยตั้งขอบขอบโอ้ยอย่า อย่าขุด อีผมมีดาบนะ มีดาบนะเฮ้ยครับดาบนะ อ่า <laughs> แค่อ้าคนเดียวเองก็โดนแล้วนะ ตัวสีลูกตาลูกมาลูกพ่อ ต้องการต้นไม้ ก็ต้องการต้นไม้ เอออะไรวะเนี่ยผม เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจเอานะมันคืออะไร เราข้ามไปก่อนดีกันนะ แล้วล่ะปั๊บ เอาไว้ทำอะไรเอาคน เอ๊ะ คนเหมือนเขาจะ เหมือนเขาอยากคุยกับแมลงนะ ไปเขาคุยกับแมลงก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยที่นี่มันไม่มีแมลงได้ไงเฮ้ย เฮ้ย สว่างแล้ว เออ <laughs> สไม่ได้ผมพูดไปสักกี่คำเลย